ครับในวงจรไฟฟ้ากระแสสลับนั้นนักเรียนนะครับ มันก็จะต้องมีความต้านทาน จะเห็นว่าแต่ละตัวจะมีค่าความต้านทานของเขาเองนะครับ ซึ่งจะต้องมีค่าความต้านทานรวมนะครับ แต่ว่าในกระแสสลับเราจะไม่เรียกความต้านทานรวมนะครับ เราจะเรียกว่า ความต้านทานเชิงซ้อนนะครับ ใช้ตัว Z ตัวนี้นักเรียนนะครับ ซึ่งก็ปกตินะครับ Z จะเท่ากับ V ส่วน I นะครับ ก็คือกฎของโอห์มธรรมดาครับ Z ก็คือความต้านทานมีหน่วยเป็นโอห์มเช่นกันนะครับ กำลังไฟฟ้านะครับในวงจรกระแสสลับเราสามารถหาได้นะครับ ซึ่งตรงนี้นั้นจะเห็นว่า V กับ I เป็นคนละเฟสกันนะครับเรียนจะนำมาคูณกันไม่ได้ครับ เราก็จะต้องแตก V ลงมาตรงนี้นะครับ จะเป็น V cos แล้วนำมาคูณ ซึ่งจะได้เท่ากับ I V cos theta นะครับ ครับตัวนี้ครับตัว cos theta ตัวนี้ครับเราจะเรียกเขาว่า ตัวประกอบ กำลังครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวประกอบ เรียกว่าตัวประกอบกำลังนะครับ ค่า cos theta ตัวนี้ครับ มาดูตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ จากวงจร เอ ซี ดังรูปนี้นักเรียน แหล่งกำเนิดมีความถี่เชิงมุมคือตัวโอเมก้านะครับ หนึ่งพัน เรเดียนต่อวินาที วัดกระแสได้ ห้า มิลลิแอมป์ครับ หาข้อกอครับ ค่า อาร์ เอ็ม เอส ของ วี อาร์ และ วี ซี ครับ หาค่า อาร์ เอ็ม เอส ของ วี อาร์ และ วี ซี นะครับ จาก V นะครับ กฎของโอห์มครับ V เท่ากับ ไอ อาร์ นะครับ ดูที่ R ก่อนนะครับ V เท่ากับ ไอ อาร์ ในที่นี้คือหมายถึง วี อาร์ ก่อนนะครับ ก็คือ ไอ อาร์ I ในที่นี้นะครับ กระแสวัดได้ ห้า มิลลิครับ อันนี้ก็แทนค่าไปตรงๆครับ สิบลบสามนะครับ มิลลิ R ก็คือ สามสิบ ครับ เราก็จะได้เท่ากับนะครับ ค่านี้ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิโวลต์นะครับ ต่อไป วี ซี ครับ วี ซี วี ซี ก็คือ I เอ็กซ์ ซี นะครับ เอ็กซ์ ซี วี ซี ตัวนี้นักเรียนก็เป็นค่า อาร์ เอ็ม เอส อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าวัดกระแสกระแสตัวนี้เป็น อาร์ เอ็ม เอส นะครับ เพราะเป็นกระแสที่วัดได้นะครับ เพราะฉะนั้น วี ซี ก็จะเป็น วี อาร์ เอ็ม เอส ไปในตัวอยู่แล้วครับ จากตรงนี้นะครับเราก็แทนค่า I ก็ ห้า มิลลิเหมือนเดิมนะครับ แล้ว เอ็กซ์ ซี นั้นก็คือ หนึ่งส่วนโอเมก้า C โอเมก้าขอแทนเลยนะครับ หนึ่งพัน ส่วนค่า C นะครับ ซึ่งเขาให้มาแล้วเหมือนกันนะครับ ก็คือ ยี่สิบห้า ไมโครลบหกครับ จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดสอง โวลต์ครับ ขอไข่เขียนภาพเฟเซอร์ของ วี อาร์ และ วี ซี เพื่อหาค่า V รวมนะครับ ซึ่งตรงนี้นั้นนะครับจะเห็นว่าต่ออนุกรมนะครับ V ไม่เท่ากันก็จับ V มาเขียนเป็นเฟเซอร์ อันนี้คือ วี อาร์ นะครับ ส่วน วี ซี ทราบใช่ไหมครับ ตาม วี อาร์ เก้าสิบ งั้น V วี ซี จะอยู่ข้างล่างอย่างนี้ครับ จากนั้นเราก็รวมเวกเตอร์อันนี้นะครับ จากเวกเตอร์ หาพีทาโกรัสธรรมดานะครับ ก็จะได้ V เท่ากับ square root วี อาร์ กำลังสองบวก วี ซี กำลังสองครับ ค่าที่ได้จากข้อกอเมื่อสักครู่นะครับ วี อาร์ วี ซี แทนลงไปครับ ก็จะได้ ศูนย์จุดสองห้า โวลต์ครับ หาความต้านทานเชิงซ้อนนะครับความความต้านทานเชิงซ้อนก็คือตัว Z ตัวนี้เท่ากับ V ส่วน I V รวมซึ่งหาได้จากข้อขอเมื่อสักครู่นะครับ ศูนย์จุดสองห้า ครับ หารด้วย I ในกระแสในวงจร ห้า มิลลินะครับ ซึ่งตรงนี้จะได้คำตอบ ห้าสิบ โอห์มครับ ต่อไปหากำลังเฉลี่ยนะครับกำลังเฉลี่ยก็คือตัว P นักเรียนครับจาก ไอ วี cos theta นะครับ I I เราทราบนะครับ V ทราบตัว cos theta นิดนึงนะครับ กลับมาดูที่ข้อขอไข่ภาพเฟเซอร์ตัวนี้นักเรียนนะครับ ตัว I ใช่ไหมครับ I จะอยู่ในแกน V นี่นะครับเรียน I กับ V มุม theta อยู่ตรงนี้ครับ เพราะฉะนั้นจากรูปนี้นักเรียนค่า cos theta นะครับค่า cos theta คืออะไรส่วนอะไรครับ cos theta ก็เป็น วี อาร์ ส่วน V ถูกไหมครับ วี อาร์ ส่วน V มาแทนค่านะครับใน P นะครับจะเห็นว่า V กับ V นี้ตัวเดียวกันนะครับเรียนสุดท้ายจะได้ ไอ วี อาร์ ครับ ไอ วี อาร์ เราก็แทนค่าของ I นะครับ ห้า มิลลินะครับลบสาม แล้วก็ วี อาร์ วี อาร์ ของเรานั้นนะครับ ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับ จากนั้นก็หาคำตอบนะครับ ตรงนี้เราก็จะได้ออกมา เจ็ดจุดห้า คูณ สิบ ลบสี่ วัตต์นะครับ สังเกตนิดนึงครับนักเรียนจะเห็นว่า P สุดท้ายมันไปได้ที่ ไอ วี อาร์ นะครับ ถ้าเรากลับมาดูที่วงจรของเรานะครับ จะเห็นว่า กำลังหรือพลังงานจะ drop ที่ R นะครับ ตัวตัว C นี้ไม่ไม่ไม่ได้สูญเสียพลังงานอะไรเลยนะครับ อยู่ที่ตัว R ตัวเดียวครับ ก็คือ ไอ วี อาร์ นั่นเองครับ ตัวอย่างที่สองครับจากวงจรถ้า V ตัวนี้นะครับเรียนให้มา สิบ โวลต์นะครับ กระแสผ่านตัวเหนี่ยวนำ ตัวเก็บประจุ สิบ นะครับ ตัวเหนี่ยวนำ สอง มิลลิแอมแปร์เขียนภาพเฟเซอร์ของ V I C I L นะครับ เพื่อหากระแสรวมนะครับ ความต้านทานเชิงซ้อนและตัวประกอบกำลังครับ แน่นอนครับ เราจะต้องกลับมาเราจะต้องมานำมาเขียนในแผนภาพเฟเซอร์นะครับ ซึ่งเฟเซอร์ในที่นี้นะครับ ก็จะมีต่อขนานถูกไหมครับ I ไม่เท่ากันก็นำ I มาเขียนครับ โดยนะครับ อันนี้ก็คือ I I C นะครับ ส่วนข้างล่างนะครับจะเป็น I L แกนนี้ก็คือ I R ซึ่งไม่มีในที่นี้นะครับ ก็คือแกน V ครับ ครับหาค่ากระแสรวมนักเรียนนะครับ ก็สองเวกเตอร์นี้นะครับ ลบกันครับ ซึ่งจะเห็นว่าเราจะได้นะครับ ขอเขียนรูปนี้รูปใหม่นักเรียนนะครับ เราก็จะได้ I รวมนะครับ ไปข้างบนนะครับเรียน จะมีค่าเท่ากับ สิบลบสองนะครับ ก็จะได้เป็น แปด มิลลิแอมครับ ส่วนอันนี้ก็คือ V นะครับ ครับ I รวมครับกระแสรวม แปด มิลลิแอมนะครับคำตอบ ทีนี้ความต้านทานเชิงซ้อนนะครับเรียน ความต้านทานเชิงซ้อนนั้นก็เหมือนเดิมนะครับ จาก Z เท่ากับ V ส่วน I ครับ V ในที่นี้ค่อยมาแล้วนะครับ สิบ I รวมก็คือ แปด มิลลิลบสามนะครับ อันนี้เราก็จะได้เท่ากับ หนึ่งจุดสองห้า คูณ สิบ กำลังสาม โอห์มครับ ไปตัวประกอบกำลังตัวนี้ครับนักเรียน ตัวประกอบคำตัวประกอบกำลังก็คือ cos theta theta ก็คือมุมระหว่าง I รวมกับ V รวมตรงนี้ครับ ซึ่งจะเห็นว่าเท่ากับ เก้าสิบ นะครับ เพราะฉะนั้นตัวประกอบกำลังก็คือค่า cos theta จะเท่ากับ cos เก้าสิบ องศา ซึ่งเท่ากับ ศูนย์ ครับ